บนฐานคือเทพประสานะครับ
บนฐาน มีชื่อว่า เทพภาษา
<laughs> ไอ้ไพ่ดำลองเพลง
เสือชรา เชิญ ขึ้นสูงสูงลงสตาตกไปไกลไกลเวลาหลายๆขอทุกท่านจง โชคดีสาม สองหนึ่งไป
ถอนล่มนะครับผม เตะฐานนะครับบังไฟ เอา เขาข้อเร็วๆก็ได้นะครับราคาบ่สูง อ้าว เบรกแล้วมีลุ้นนะครับ
ไหลลงมาไหลลงมาถลายลงมาถลายลงมา
เออ
บ่สูงว่ะ
เออ
ไปเตะฐาน
ยังล่างอยู่ครับขั้นล่างดีเบาได้นะครับ
ล่างแล้วล่างแล้ว
ล่างแล้วล่างแล้วโยกข้อโจข้อสู้ครับ
เบาเท่านั้นนะครับองศานิ่ง เบาเท่านั้น
เจ้าเจ้าได้บ่
อ่ารอรุ่นนะครับ
ว่างหางเรียบร้อย
วางหางเรียบร้อย
หนีด่าง
<laughs> หางดีแก้วเบื้องต้นดีแล้วนะครับผมแก้วแล้วนะครับอ่ารอรุ่นขั้นแรกกันรุ่นเกิบก้อนที่ไปหาหมวกนะครับ
เจ้าได้หรอ
อ่ารอรุ่นครับร้อยเก้าสิบผ่านไป
ความเบา ซอยได้ซ้ำไหนครับ
ความเบาสได้สได้
กับองศาที่หางโยครับ
องศานะครับเป็นตัวแปรนะครับ
หางด้านขวาหัวด้านซ้าย
บ่บ่สดใสบ่หวานเจี๊ยบปันใดนะครับตอนนี้นะครับรุ่นเกิบไปก่อนนะครับ
สองร้อยครับ สิบคะแนนผ่านไป
สองร้อยสิบคะแนนผ่านไป
ให้ความสนใจเลยนะครับให้ความสนใจเลยท่านเด้อ
ให้ความสนใจ อ่ารุ่นเกิบก้อนคันแรกครับ
ให้ความสนใจครับพี่น้องคุยจากันนะครับ เบิ่งไปน้ำกันเบิ่งไปน้ำกัน
เบิ่งไปนำกันนะครับ
ตอนนี้เบิ่งในกล้องออกได้ทุกนานะครับ เบิ่งในกล้องเดี๋ยวเบิ่งตาเปล่าอะไรจังสิฟันนะครับ
อ่า
ช่วงนี้มันไม่มีจุดกระทบนะครับมันถอดก็ได้
โอเคนะครับรอลุ้นกันไปก่อน
สองร้อย สี่สิบผ่านไป
สองร้อยสี่สิบผ่านไป สองร้อยเจ็ดสิบผ่านไป
นะครับ อ่ะอยู่ในป่าลำเพื่อนนั่นท่านนั่น อีกคนโดนสิบัดแตะขาวนะครับ สิบัดแตะขาวแล้วสิมีหัวขาวหัวนึงนะครับ อ่ะให้ความสนใจนะท่านเด้อ
โอ้นะครับ
เบิ่งไปน้ำกันนะครับเบิ่งไปน้ำกันท่าน
สิได้เกิบหรือไม่นะครับตอนนี้หวาดเสียวมากๆ
เบิ่งไปน้ำกัน ตอนนี้กำลังได้ สามร้อยนะครับ น่าจะนะครับน่าจะ น่าจะนะครับ
แมงเป็นเลขกักไป
ลงมา
ตามลงมาตึม
สามร้อยสิบ
สามร้อยสิบวินะครับผม ขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ